สวัสดีซาลาเทละกครับผมกูสุขชนเดินเนาะเหมือนกับโบราณมาทาละกันตัดผมหรือว่าตัดผมใหม่เบิรงเนาะเหมือนกับจะมาทายเฮือนทางพ่วงที่ว่าตอนสเต็ปที่สามมาคือตัดล่างขาแล้วก็แอมคางเนาะบาเบิร์ตไปทะไลตัดทุนเนาะเทวะอีพี่สองที่ทางพ่วงไายเบิรงก็คือตอนกอเนาะบาเบิร์ตไปทาไลเนาะอันนี้ก็สทีมาตอนตัดล่างขากับแอมขืนเนาะแอมคางขืนน้อยหนึ่งเนาะกบาเบิร์ตไปทะไลเนาะอันนี้ช่วงนี้เงินหมายมันขืนแน่เนาะพันหนึ่งต่อสี่แสนเก้าสิบเนาะ มันก็ดสิแพงขึ้นมันคล้องกับเขึ้นตามเงินบาาเนาะเพราะว่าเป็นเครื่องสมมาตรแต่มาแต่ไทยหลายเนาะคือว่าเป็นว่าเพียรไมมเสื้อลาหรือว่าแผ่นขอบขางหรือว่าเป็นสังกะสีนี่เนาะเป็นแผ่นรูปสีงด้วยไม้ไม้ทันซีดเนาะก็จจะสั่งสมาตรแต่มาแต่ไทยเนาะมันก็ดเขึ้นตามเงินบาาเนาะกแผ่นหนึ่งคือไมมเสื้อละนี่แผ่นหนึ่งมันถือนาซาคูนคูนซีซีเมตรเนาะหนาซาคูนซีเมตรกับมันถือแผ่นหนึ่งหาสิบเจ็ดพันเนาะคือไหมไหมตานล่มเนี่มันสินาโกไหมเสื้อลาตัวนี้เนาะ มันจะตกแผ่นหนึ่งสองร้อยสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเนาะแผ่นหนึ่งนาซาคุนซีเมตรเท่านเนาะคือขอบข้างนี่ขอบข้างสีฟ้าๆนี่เนาะมันจะตกหนึ่งมันจะตกเม็ดละแปดสิบห้าบาทเนาะเป็นตัวสีเนาะตัวโบมีสีก็ถือโรคหนึน่งเนาะคือสร้างพวกเองกับสร้างตัวสีเนาะแผ่นนังค้าดูสิ่งด้วยแมนเทนซีนี่กับบานสร้างพวกเองกับสีศูนย์จุดสามสิบนี่ก็มันจะตกอยู่เมตรละร้อยสี่สิบห้าบาทเนาะมันสะมีตามนาตามบางเนาะ มี2 0งจุดศูนย์แล้วก็0.35เนาะแต่ว่า3ามหามันบาไว้ที่มันแพงเกินการสั้งพ่วงเองก็เรื่อว่าบาเอาเหรอเอาซามศูามศูมันกะนาเด้อเนาะแเรื่อว่าเอาจำนี้เนาะแต่สิมพันธ์ทายข่าวอ่างเบิงเนาะสิมพันธ์ทายข่าวขังล้างขังอ่างเบิงว่ามันเป็นแบบไบเนาะสั้งพ่วงเองเนี่ยก็บริจ้างสร้างแล้วเนาะข้าจะมาบอกอีกเทือนหนึ่งก็คือประมาทเสียเองเนาะบริจ้างสร้างเนาะเพราะว่าจ้างสร้างมันก็ ตคนพุ่มมันก็สิบพ่อหนะบุพอพอล้างค้าก็รู้ว่าเฮ็ดเองซะมันก็สิได้ตำแบบแนวมันก็สิมีแก้ไขในเนาะนี่คือเซฟสเตฟฟังนี่เน,นา,า,า,านนนะหน,น,นากว้างเครื่อนช้างพวงนี่คือสร้างพวงคลิปตอนรอบก่อนเนาะคลิปก่อน ep สองเนาะหนาข่วงเจ็ดเมตรเงาไปข้างหลังถึงระเบียงหนานี่ยสิบเอ็ดเมตรเนาะเพราะว่าห้องโถนี่มันเงาอยู่หกเมตรเนาะห้ะหองโถห้องกว้างคือต่อแผ่นสามเมตรเนาะก็ประมาณนี้เนาะ เนี่ยตายไปเบื้งลังล้างเนาะว่ามันเป็นแตงไหนหลงล้างนี่ก็สีล้างค่าคือล้างค่าตัวนี้เนาะล้างค่าตัวนี้เนาะมันจะเป็นตัวแอลเนาะแอลออมสเตปฟังสูงๆขนาดน่ะเพราะว่าเพื่อนในแบบที่ว่าสาร้างฟองขิดเทียดแบบมัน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 มีแบบสเตปสอนของมันนี่เนาะสีไปถ่ายปเบิ้งฟังนั้นเนาะมันจะเป็นสอนแต่ว่าสาร้างฟองเองเห็ดเนี่ยมันจะเป็นตัวแอลเรื่อยจะเ,เป็นตัวแอลเรื่อยนะอันนี้เป็น,นห้องขั้วเนาะห้องขั้วก่ะ หนากว้างอยู่หาเมตรเนาะแงวมาหลังอยู่ i. สามเมตรเนาะนี rainbow, ่คือมันจะมีวับของมันนนึงเนาะนี่คือห่องฝั่งนี้เนาะตัวแอลมันจะออบมันจะออบจะเตทปฝั่งนี้เนาะจะเทปตรงสูงตัวนี้เนาะตัวแอลฝั่นี้เนาะจะเตทปฝั่งนี้กะสีสีสูงแน่เนาะเพราะว่าจะเตทปห่องนอดมันกะสีเฮ็ดสูงแน่ความคนทำมาว่าฟังนี้คือสูงกว่าฝั่งนั้นกะคือฝั่งนี้มันสะสูงแน่เพราะว่าอาศัยว่าห่องนอดมันมันสี มือหอดบันไดนะคือแต่แต่หัวเสาเนี่ยขึ้นไปเนาะแม่เร้าเนาะข้างล่างนี่เจ็ดซีฟอีกสเตปฟังหนึ่งคือฟังหนักเนาะฟังพูดผุนเนาะสูงแปดซีฟข้างล่างสามชิมหาเนาะอัจฉริยะไทยเบื้องข้างในเนาะอันนี้คือทางขึ้นเนาะเพื่อนทางพวงเองกับเขาสอดเขาไพ่เลยเนาะเพราะว่าถ่ายคลิปมันกับไก่ทางเลยมันกับจะมีเสียงรถรบกลัวเนาะหนึ่งเนาะหัวใจฟังมอเตอเจนกับเปิดเสียงขึ้นน้อยหนึ่งเด้อ อันนี้สร้างพวกเองกับว่าวิ่งนิดน้อยนึงเนาะก็โทษก็อภัยเด้อเนาะที่ว่าคนบนเขาไม่จบขีดเลยว่าลูกค้าตัดผมสร้างพวกเองเนาะอันนี้ก็คือพระเพียรขังในเนาะคือสเตฟฟังนี่เนาะมันสิต่าเนาะนี่ขึ้นไปเนี่แปดซีฟเนาะทั้งแต่เสาขึ้นทั้งทั้งใหม่ทุกต้นเนาะแปดซีฟไปข้างล่างนี่เพียงสเตฟตัวนี้เนาะมันสิสูงสามซีฟหาเสนเนาะเพราะว่าขังอธิบาข้างล้างมันมันบดใส่เสาหลังนะคือของขั้วเนาใส่ว่าหัวเสาเลื่อยนะ แต่ผลผลมาเนาะมอหอนนี่เข้าสีไซคก็พูดวเสาหนี่เลยมันก็เรื่อว่าข้างหลังบริษัทไซกันสีไซค์จะไม่หลังมากทัดไม่เสาหลังมากแม่เสาบดครูเสาแล้กวก็มาเกล็ดถิ่มแน่เนาะเพราะว่าเสาหลังมันหาง่ายเนี่ยถ้าบาดมันไกลๆบ้านนี้นก็หาง่ายนะน่ะอันนี้คือห้องฟังนี้อันนี้ห้องนอกห้องที่สองเนาะก็จะสูงกว่าเทเตฟฟังนะฟังฟังฟังห้องโทเนาะห้องนี้มันก็จะสูงแม่เสาเนาะนี่คือไปนี่แม่เสาเนาะ ล้างนี่เจ็ดซีฟเนาะพวกเราขี่จักรยานเป็นแนวทางก็สามารถเราไปเห็นไหล่ด้วยเนาะด้วสร้างพวกเองก็เห็นคลิปในยูทูบด้กันเนาะกับไม่แอบเพีรกับพวกเคยให้เพื่อนจะเขื่อนเราเนาะเพรตรวจสอบไพ่แล้วเนาะเสียงรถอาจจะรบกวนเนาะคือคือสร้างพวกเองกับพวกเคยให้เพื่อนจะเขื่อเนาะอันนี้ยลังเหลกที่ว่าสร้างพวกเห็ดเองเนาะคือพ่าเพีรใหม่พอนนี้สร้างพวกไปเอามาบวไรหรือว่าเรือเบาไหลเนาะมันไก่บ้านั่นนะถ้าเาสิบไปมันก็เสียเวลาเข้าไปนี่แหละหนึ่งมากกับบมีจักเนยมีจักมิล่าเนยก็เดืองจางเพิ่นนเาะ จางเพิ่นใหม่แต่แต่ใหม่ลังคาในนูเนาะรวมเบิร์ตใหม่ลังคาเนี่ยบูร่วมบูร่วมใหม่เสาหลังเนาะจางเพิ่นสามล้านหกแสนเนาะแต่ใหม่เครื่องลังคาเนาะสามล้านหกแสนเสาหลังคือสร้างพวงเดือยมาเองกัดเบิร์อยู่ประมาณชันหนึ่งมั้งต้นทุนที่ว่าไปหาเดือยมาเองเนาะประมาณนี้เด้อเนาะคือสร้างพวงเองสร้างกับที่ไรเอาข่ามาเบิร์เนาะก็คือมีแผ่นแผ่นลังคาเนี่ยรอยสีจำหาบาทขอบคาง แมดละแปดสิบหาบาทเนาะแล้วก็ไมมเสื้อละเียว่าแอบเนาะแผ่นหนึ่งมันถึงหาสิบเจ็ดพันะกัียว่าลอยลอยกว่าบาทเลยนะเนาะแล้วก็มีไหมกันตานล่มเนาะลอยสองลอเจ็สิบหาเนาะกำประมาณนี้เนาะอันนี้แลทนาเอาไปหน้าทางกับเราไปละไรด้อได้ระบ,รยา,บายกบากเซมอลาคาเบอเนาะ ต้นทุนเห็ดไปล้างข้าหนิงค่ะถึงร่วมคาร์โรลที่วันมาส่งแต่เซีมาหอนบอกสร้างพ่วงอยู่นี่กะเบอร์สิบเก่าละสองแสนหกสิบเจ็ดพันเนาะที่ว่าคาที่ว่าคาหลังคากับคาร์โรลเนาะถึงแผ่นดูซิงเนาะ,ะแล้วก็แผ่นไหมเสื้อละแล้วก็ขอบคางเนาะกเบอร์สิบเก่าละสองแสนหกสิบเจ็ดพันเนาะคือสร้างพ่วงเองคะเห็ดเป็นเป็นมือเนะาน 260, 000, เนะผมว่าเห็ดเฉพาะเสาร,สาร์อาทิศเท่นะ คือมาจ่างสร้างอายนองเพิ่นจ่างสร้างคนได้นี่แหละเหมืนสร้างหลอกอายนองนะเพิ่นบ่เคยหลอกเอาใช้ว่าเพิ่นมาจับไหมซอยนะจ่างเพิ่นวันละแสนเนาะหกหมื่นกับหกแสนจ่างเพิ่นเนาะเพราะว่าสร้างฟองเองกับเฮล่าแต่พอสร้างอาทิตย์วันจันทร์หนังคาดกับถึงวันศุกร์กับสมาสิตัดผมเนาะกับมีเวลาว่างคือสร้างอาทิตย์เท่านั้นเนาะเพราะว่าสร้างอาทิตย์เนาะมันบะไปห้งเฮียนนะก็เรียกว่าไม่เฮื่อไหรนะวันจันทร์หนังคาดถึงศุกร์กับสมาสิตัดผมเนาะอันนี้ ลังคารวมบวกกัคือสางพูบงบอกเลยเนาะทึ่งทึงไม่แปนทึ่งไม่ไม่เครื่องลังค่ากะสองล้านสองล้านหกแสนกับสิบวกสิบเก้าล้านสองแสนหกสิบเจ็ดกสิโตอยู่ประมาณสิบเศร้าปลายล้านเศร้าเศร้าสองล้านปลายเนาะสิโตอยู่ประมาณนี้เน,ะะน 19, 000, กกาะรากว่าสิบเก้าบวกสิบเ้ล้านปลายเนาะกับเศร้าสามคนเน,เนี่ยอันนี้ทายกับบได้ whatnot, มทอัดมายังเลื่อนเนาะเพื่อว่าเป็นหน้าทางถว่า<ว> คนที่ว่าสางกับขั้วหม่คือสางขั้วมีขอมีขม้ใหม่เนาะอ่ะกับจ็กคลิปอยู่ประมาณนี้เด้อเนาะผู้เละโบกแล้วตบแต่งแล้วก็บเมาถ่าไทยเบิ่งอีกเท่านึงเด้อเนาะกับผู้เล่นกับมาเบิ่งกับฝากฝากดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อเนาะเผื่อว่าคนที่บ้ท่านได้เห็นคลิปเนาะเพราะว่าบางคนบูท่านเห็นคลิปว่าเสีเท่าตเองมันหยาบโง่ายบบก,กับต้นทุนกับลายโบะนะขั้นห้าโบาาจางสร้างกับต้นทุนกับเสียลดลงเนะาะขั้นห้าจาง้างกับเสิเพิ่มขึ้นเนาะอ่ะกับประมาณนนี้้เเดอาะะไปล